มาแล้วใครที่หาอยู่นะครับสำหรับ Isuzu D-Max สามจุดศูนย์ Z นะครับ V-Cross โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์ออโต้ นะครับเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยที่ธอร์ออโต้ตอนนี้ใครสนใจนะที่กำลังมองหานะครับ V-Cross ไว้ใช้งาน นะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับในคลิปได้เลยนะครับสนใจก็ดูคลิปจบติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับไจ๋ธอร์ออโต้อยู่กับผมอยู่กับรถสวยนะครับมีนบุรีนะกรุงเทพมหานครนะครับนะบริษัทธอร์ออโต้นะครับตอนนี้เรามีรถเข้ามาเยอะมากนะครับสำหรับใครที่หากระบะเกียร์ออโต้สี่ประตูนะครับขับสี่เข้าไปอีกโอ้โหนะมีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคันที่อยู่ข้างหน้าผมนะครับข้างหน้าทุกๆท่านนะครับคือ All New Isuzu D-Max นะครับ สามจุดศูนย์ Z นะครับนะ Patrick นะครับ V-Cross นะ โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์ออโต้ นะครับนะถือว่าออปชั่นเยอะมากสำหรับกระบะคันนี้นะครับ นะรายละเอียดนะเพิ่มเติมเดี๋ยวไปชมกันในคลิปเลยนะครับใครสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับแอดไลน์เดี๋ยวโทรหาผมได้เลย ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่ ไจ๋ธอร์ออโต้นะครับนะอ่ะนะเดี๋ยวพาไปชมคันนี้ไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับไมล์แสนกลางๆเท่านั้นนะครับรถปี สองพันสิบแปด นะครับนะค่าตัว ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทบอกค่าตัวก่อนเลยนะครับนะอ่ะตัวไฟหน้านะครับเริ่มที่ไฟหน้าเลยนะไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ นะครับไฟ daylight นะไฟเลี้ยว ไฟหรี่ครบเลยนะครับไฟตัดหมอกคู่หน้านะครับนะตัวกระจังด้านหน้าตัวโลโก้ได้เป็นโครเมียม นะครับแล้วก็ ได้เป็นสีเทานะเทาดำ เงาเงาแบบนี้เลยนะฝากระโปรงเป็นสันเป็นเหลี่ยมนะครับสวยมาก ดูดุดูหล่อเลย นะครับนะฝั่งนี้ก็หล่อนะครับฝั่งซ้ายฝั่งขวาหล่อทั้งคู่นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนี้เลย นะครับนะตัวล้อนะครับ ได้เป็นล้อแม็กนะครับ two-tone นะครับดำปัดเงา นะครับนะแม็กเดิมโรงงานเลยยางกู๊ดเยียร์นะครับดูตัวโครงสร้างนะซุ้มล้อด้านขวานะครับโครงสร้างเดิมเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับรับประกันโครงสร้างเลย warranty ให้เลยนะครับนะยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วย ใช้ได้ยาวๆเลยนะครับนะตัวหนังสือ V-Cross กระจกมองข้างไฟฟ้าบวกไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็บันไดชุดข้างตกแต่งมา อย่างสวยนะครับนะแล้วก็ กุญแจนะครับเป็น smart keyless ที่เปิดเป็น smart entry แล้วก็เป็นโครเมียมด้วยนะครับมีแดกด้านบนมาให้เรียบร้อย ครีบฉลามด้านบน นะครับมาให้เรียบร้อย นะอ่ะเดี๋ยวไปดูภายในนิดหนึ่งนะภายในฝั่งคนขับ นะครับนะถือว่าสวยมากเป็นเบาะหนังนะครับนะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตสวยมากนะครับนะก็ได้ขับสี่ด้วยได้เกียร์ออโต้โอ้โห ยังไงได้สี่ประตูอีกต่างหาก นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเราไปดูกันภายในนะครับนะอ่ะนะมี บาร์นะครับ ตรงขอบกระบะให้ด้วย นะครับนะเขียนโลโก้ว่า Isuzu นะครับแล้วก็ติ๊กเกอร์ สี่คูณสี่ เดิมโรงงานนะครับ นะล้อแม็กนะทั้งหน้าทั้งหลังทั้งสี่ล้อนะครับยางเดียวกันแล้วก็ตัวโครงถังนะครับด้านหลังฝั่งขวาก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะครับมียางอะไหล่ให้นะครับด้านล่างเรียบร้อย นะครับตัว ของไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับนะแล้วก็บันไดด้านหลังก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับนะเป็นแพทริกนะครับ แซด อี ดี ไอ Blue Power นะครับมีกล้องมองด้านหลังมาให้เรียบร้อย นะครับนะมีกล้องมองด้านหลังมาให้เรียบร้อยแล้วก็ ตัวหนังสือตัวโลโก้ก็ยังอยู่ครบ นะครับ นะตัวไฟท้ายก็ยังสวยปกติเลยแล้วก็ แม็กไลเนอร์นะครับที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับตัวไฟเบรกดวงที่สามนะครับครีบฉลามยังอยู่ครบ นะครับนะถือว่าสวยนะคันนี้สวยมากนะครับขับสี่ นะครับ นะเดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมภายใน นะครับนะอ่ะเดี๋ยวดูฝั่งนี้นิดนึงนะครับ นะตัวเสา บี นะครับเปิดเข้ามาตัวเสา บี ไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับเสา บี เดิมๆเลย นะตัวนงตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับน็อตเดิมทั้งหมด นะครับนะประตูนะครับเป็นสีดำคอนโซลตรงกลางเป็นสีดำคอนโซลหน้าเป็นสีดำตรงนี้เป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยสีออกสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเงาๆแบบนี้เลย นะแล้วคอนโซลด้านหน้านะครับก็เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็เป็น V-Cross นะครับตกแต่งด้วยสีน้ำตาลนะครับ นะตัวเบาะนะครับฝั่งข้างคนขับนะก็ เป็นเบาะหนังสีน้ำตาลทรงสปอร์ตแบบนี้เลยนะปักตัวโลโก้หนังสือว่า V-Cross นะครับแล้วก็เป็น Kevlar หรือคาร์บอนสีดำตรงกลางนะสวยมากนะเบาะไม่มีฉีกไม่มีขาดเลย นะครับนะคันนี้เพิ่งเข้ามาได้วันเดียวเองนะครับที่ทอโต้ นะเพิ่งเข้ามาได้วันเดียวนะดูตัวโครงสร้างด้านหลังของแม็กนะครับ ของกระบะนะครับนะนี่ เม็ดอาร์คนะครับเดิมโรงงานทั้งหมดนะพี่นะ นะครับเดิมโรงงานทั้งหมดเลย นะตัวเสา บี นะครับไม่มีถอดไม่มีแกะดูเบาะด้านหลังนะครับยังตึงๆสะอาดสะอ้านอยู่เลยนะครับนะสะอาดสะอ้านตึงๆเลย นะครับ นะกว้างมากนะนะครับกว้างมากนะมีลำโพงให้ด้านบนด้วย นะครับมีลำโพงให้ด้านบนด้วยนะครับเป็นไง นะถือว่า สุดยอด นะอ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นกัน นะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูฝั่งคนขับ นะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทนะคันนี้รถเพิ่งเข้ามานะอ่ะดูฝั่งเสา บี ฝั่งคนขับบ้างนะครับไม่มีถอดไม่มีแกะเลย นะครับไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับตัว ด้านขวานะครับของตัวรถ นะครับมีรอยเม็ดอาร์คเปิดเข้ามานะครับกระจกฝั่งคนขับ นะครับปรับขึ้นลงไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับแล้วก็ลงเขานะครับ นะโอ้มีบันไดด้านข้างขึ้นให้นะครับแล้วก็เบาะฝั่งคนขับนี่ปรับไฟฟ้าด้วย นะครับปรับไฟฟ้าด้วย ได้แปดทิศทางนะครับนะเดินหน้าถอยหลัง ขึ้นลงนะครับซ้ายขวาโอ้โหครบเลย อ่ะนี่มีที่จับให้ด้วยนะขึ้นแบบสะดวกสบาย นะครับเป็นเบาะหนัง อ่ะเดี๋ยวสตาร์ทได้หนึ่ง นะครับ อ่านี่ สตาร์ทเรียบร้อย นะครับแอร์ ออโต้นะครับแอร์เป็นออโต้จอได้จอ touch screen นะครับจอ touch screen เชื่อมต่อได้หมดเลยนะครับมีกล้อง ด้านหน้ามาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เป็นกล้องในที่กระจกมองด้านหน้าด้วยนะมีกล้องมองด้านหน้าให้นะไฟส่องสว่างด้านบน ก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะ อ่ะ โอเคนะครับนะหน้าปัดรถตรงกลางก็จะเป็นดิจิตอลนะครับ นะไมล์หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ดกิโลนะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ cruise control นะครับ นะครบเลย นะถือว่าออปชั่นเยอะนะนะครับแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ด้วย นะแล้วก็มีโหมดนะครับขับสองขับสี่นะครับ ถือว่าใช้งานสะดวกสบายนะครับไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกติเลยนะครับไฟฉุกเฉินใช้งานได้ปกติแอร์เย็นนะครับ นะใช้งานได้นะตัวเบาะก็ปรับไฟฟ้าได้ปกติเลย โอ้โหปรับขึ้นปรับลงปรับได้หลายระดับนะ นะครับปรับขึ้นปรับลงปรับได้หลายระดับเลย แล้วก็พวงมาลัยนะครับก็ปรับระดับได้เหมือนกันนะครับปรับระดับพวงมาลัยได้อยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้เลยแล้วก็ ปุ่มสตาร์ทอยู่นี่ อ่ะตัวนี้ตัว ที่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง นะครับหนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันโล นะครับนะอีก หกพัน โลนะครับเราก็เปลี่ยนแต่ว่าออกจากเราไปเราก็เปลี่ยนให้เลย นะครับจะได้ไปเริ่มใหม่เลยนะครับนะตัวด้านหลังก็กว้างนะครับกว้างมาก ถ้ามองจากด้านหน้านะหันไปก็ กว้างลำโพงอยู่ด้านบนนะครับมีตัวไฟนี่ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ นะถือว่าสวยมากนะ V-Cross นะครับ นะได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยหก speed นะครับเกียร์ออโต้หก speed นะ นะครับ เครื่องยนต์นะครับนะ ดี ดี ไอ Blue Power เลย นะ ใครสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับคันนี้ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับพวงมาลัยหนังสีดำนะครับยังตึงๆอยู่เลย อ่ายังตึงๆอยู่เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่อง นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกัน เป็นไงบ้าง นะครับ รถปีสิบแปดนะครับนะรถปีสิบแปดไมล์แสนห้า นะครับ นะครับรถปี สิบแปด ไมล์แสนห้าดูฝากระโปรงนิดนึงนะครับถอยมาดูฝากระโปรงนิดนึงก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะรอยเม็ดอาร์ค นะครับรอยเชื่อมต่างๆก็เดิมโรงงานสติกเกอร์เดิมโรงงานทั้งหมด นะครับอ่าแล้วก็ ตัวน็อตฝากระโปรงไม่มีถอดไม่มีแกะเลยดูโครงสร้าง ด้านขวาฝั่งคนขับนะครับตัว ตัวตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะเลยนะครับสีเดียวกับโครงสร้างรถเลยนะครับมีเบรก เอ บี เอส ครบ นะครับนะไล่ไล่มาเลยนะครับนะตัวน็อตด้านหน้าไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับน็อตยังใหม่ๆเดิมๆอยู่เลย นะครับอ่านี่ น็อตที่ล็อกฝากระโปรงนะครับด้านหน้า นะครับ อ่ายังมีรอย อ่าแต้มสีนะครับที่หัวน็อตอยู่นะครับนี่ นะ ของเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับแห้งๆเดิมๆนะครับตัวนงตัวน็อตไม่มีถอดไม่มีแกะนะแผ่นโปรงแผ่นเพจยังอยู่ครบ นะครับตัวน็อตฝั่งซ้ายนะครับก็ไม่มีถอดไม่มีแกะเหมือนกันนะครับฝากระโปรงด้านซ้ายน็อตยังเดิมๆอยู่เลย นะครับนะน็อตยังเดิมๆอยู่เลย ไม่มีถอดไม่มีแกะนะครับเดิมๆดูฝั่งด้านข้างนิดนึงนะครับ นะถือว่าห้องเครื่องแห้งๆสะอาดสะอ้านนะครับนะเดิมๆเลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนรับประกันโครงสร้างเลยนะเรามีประกันเครื่องเกียร์นะครับให้หนึ่งปีนะครับหรือ หนึ่งหมื่น โลนะครับบริการหลังการขายนะครับบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับขัดสีเคลือบเงาเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับทอโต้ครับรถมาให้สวยๆน่าใช้งานทั้งนั้นเลยนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหานะครับนะ อีซู นะ สามจุดศูนย์ V-Cross นะครับนะครับปี สองพันสิบแปด นะครับขับสี่เกียร์ออโต้ นะครับไมล์ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลนะครับนะค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะถ้า ป้ายแดงอาจจะอยู่ที่ประมาณล้านสอง นะครับ อ่าไม่ถึงอ่าประมาณประมาณล้าน ล้านนิดๆนะครับ อ่าประมาณล้านนิดๆนะครับ นะใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด แปด หก สี่นะครับไจ๋ทอโต้ นะติดต่อมาที่ เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านบนได้เลย นะครับนะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ผมไจ๋ทอโต้นะครับนะต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ด้านบนได้เลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาช้าหมดอดนะครับ นะวันนี้ไจ๋ทอโต้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ